สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน วันนี้เราจะมาย่างไก่นะคะ นี่นะคะ Chicken drumstick นะคะเพื่อนนี่ น่องขาใหญ่พี่น้อง ซื้อมาวันนี้นะคะ เพิ่งซื้อมาวันนี้แล้วก็หมักไป แค่ครึ่งชั่วโมงเองเพื่อน เดี๋ยวเราจะมาย่างนะคะ นี่เนาะ เรา ซื้อ แผ่นนี้นะคะ แผ่นที่ ปู เครื่องบาร์บีคิวนั้นเพื่อนเพื่อมาให้มันติดนะคะ เพื่อมาให้มันติดกระทะเนาะเพื่อไม่ให้ติดตัวบาร์บีคิวนั้นเพื่อน วันนี้เรามาเปิดลองใช้ครั้งแรกนั้นเพื่อนจะเป็นอย่างไรนะคะเพื่อน เดี๋ยวจะให้มาดูด้วยพี่น้องว่ามันจะได้ผลไหมนะคะ นี่นะคะ เตาเราเปิดเรา warm ไฟไว้แล้วเพื่อนนี่เนาะ อู้ร้อนมาก ตอนนี้ร้อนมากนะคะบาร์บีคิวร้อนมากนะเพื่อน นี่เนาะเป็นแผ่นนี้นะ พี่น้อง นี่เป็นแผ่นนี้นะพี่ใบปูบน บาร์บีคิวเป็นบาตัวย่างนะคะ เพื่อน เราก็จะมาใส่ไก่กันเลยนะคะ ย่างเลยนะคะ เพื่อน นี่เนาะ อันนี้ออเดอร์มาออนไลน์นะเพื่อนออนไลน์นะคะ อัน ไก่มันก็จะใหญ่ไปนิดหนึ่งถ้าเราได้ ไก่แผ่แต่พี่ใบบั้งเยอะนะเพื่อนๆเราต้องบั้งน่องนี่ต้องบั้งเยอะๆนั่นเพื่อนเนื่องจากว่าเราย่างนะคะ จะได้สุกนะคะเพื่อน นี่เนาะเพื่อนหมักไว้8น่องนะไก่มันถูกเพื่อนเลยเอามา ย่างนะคะ ซื้อมากินไปเลยเพื่อน มันถูกมากมากนะคะ เดี๋ยวรอดูนะคะ รอดู ตอนมัน อันสุกนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราปิดก่อนนะคะ นี่นะเพื่อนให้มาดูนะคะเพื่อน นี่เนาะเพื่อน ไอแผ่นที่เราปูนี่เพื่อนสามารถทำความสะอาดได้โดยที่ แผ่นเหล็กข้างล่างเราไม่สกปรกนะเพื่อน มัน ทำความสะอาดง่ายนะเพื่อนนี่เนาะให้มาดูเนาะ เพื่อนย่างไก่ ย่างไก่ของเรานะคะเพื่อน ไม่ใช้ไฟแรงเนาะพี่น้อง ไฟไม่ต้องแรงมากนะไฟไม่ต้องแรงหลายเด้อ นี่นะเพื่อนๆอบไปก่อนอบไปก่อนนะคะ ส่วนหม้อนี้นะคะเป็นอันแกงแคเมื่อคืนนอนเพื่อนพี่ใบเติมผักกาดเข้าไปอีกแกงผักกาดพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมากินวันนี้นะคะนี่นะพี่ใบเติมผักลงไปนะคะ พี่น้องไก่เราก็ใกล้จะใช้ได้แล้วพี่น้อง คือเราไม่ได้ย่างไฟแรงนะพี่น้องไม่ได้ย่างไฟแรงนะ พี่น้องไม่ได้ย่างไฟแรง ไปเรื่อยๆคือน้ำไข่ ปะนี่นั่นเพื่อน ปิดไว้ปิดไว้ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ พี่น้องส่วนนี้นะคะ แกงอ่อมนะคะแกงแค่ไก่แกงแค่ผักกาดนะคะก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปกินกันเลยนะคะเพื่อนไก่เราก็มีชิ้นเล็กกินได้เดี๋ยวเราจะไปกินกันค่ะ นี่พี่น้องมามามานะคะ มาแล้วมาแล้วนี่นะคะไก่เราสุกแล้วพี่น้องสุกตอนหน่อย แต่ว่า ในเตาก็ใกล้จะสุกแล้วพี่น้องแต่ว่าพี่ใบหิวข้าวนะคะทนบ่ไหวพี่น้องกินก้อนนะคะนี่นะ แกงแค่นะคะแกงแค่ กระดูกหมูเมื่อคืนนะเป็นเพื่อนไม่ได้ถ่ายคลิปกินนานเพื่อนเมื่อคืนแต่ยอมรับเลยนะอร่อยมากแล้วเนี่ยพี่ใบเอามาอุ่นพี่น้องเติมผักกาดอีกเติมผักกาดอีกนะ นี่นะ ขาดอย่างเดียวขาดมะแข่นนะคะถ้ามีมะแข่นนี่โอ้ย บลำเฮเตะนะคะลำแต่ลำว่านะคะเพื่อนนี่เนาะ แกงผักกาดเนี่ยแกงแค่หมูนี่สุดยอดเลยเด้อพี่น้องทุกอย่างที่เป็นพวกแค่กบแค่ไก่แค่หมูอะไรเนี่ยอร่อยทุกอย่างนะเป็นอาหารเพื่อสุขภาพพี่น้องบ่อ้วนนะคะ ไก่ย่างใหม่ๆ หมักไก่แบบบ้านๆ ย่างไฟอ่อนพี่น้องย่างไฟอ่อนนะคะ อร่อยมาก เพื่อนๆหอมผักชี หอมรากผักชีเราตำรากผักชีนะเพื่อน ตำรากผักชีตำกระเทียม ตำพริกไทยนั่นหมักค่ะ อร่อย แกงก็อร่อย ไก่ก็อร่อย ล้ำๆนะคะ สามีไม่กินด้วยนะเพื่อน สามีไม่กินด้วย แกกินลีซันย่านะคะ แกกินลีซันย่าส่วนพี่ไป กินไก่ย่างนะคะเพื่อน แล้วก็แกงแค่หมูนะคะ แกงผักกาดนะ เพื่อนแกงผักกาดนะ ลำๆนะคะเพื่อนโอ้ลอยลอย นี่นะคะเพื่อน ข้างในสงสัยใกล้จะได้ที่แล้วเพื่อน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง เดี๋ยวอ่อนพี่ไปสิกินต่อนะคะ แต่ไก่เราอยู่ในนี้นะคะเพื่อน เดี๋ยวเราจะกินต่อก็ขอบคุณหลายๆนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ